อัปเดตเห็นกับเอฟซีเบิงเนาะว่าวปัจจุบันนี้เป็นยังไงอุกใจเด้อบุกใจอุกใจเนานนนะอยากไปอยู่ที่ไม่อยู่ยแต่ว่าบุมมีความสามารถเออเนาะพี่น้องเลย พ่อแม่พี่น้องเลยเอาน้องพ่อพี่น้องกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีบัตสุขสุขคนเด้อน้องพ่อพี่น้องเลยทั้งฝั่งไทยทั้งฝั่งลาวน้องพ่อพี่น้องเลยอ่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบัจจิตอุทมพรคือเก่าอีกเส้นเคยเนาะตอนนี้น้องพ่อพี่น้องเลยทั้งบัจจิตเองอยู่ที่เฮือนอ่าเมอุษาหรือว่าเออยุษาเพื่อนพี่น้องเลยคือเมื่อนี้หนะมาน้ำกันกับบาแจิสองคนมาตอนเช้าหนะเห็นทั้งแม่เพิ่น งเงียเนาะกับนั่งเช็ดยังใช่แม่นี่ฮะกองพื้นบ่มีขี้เลยบ่กินนี่ไะมันห่อนบ่เช็ดเตาไหมบ่หนิไงไหนเป็ดชอบเปไดชอบ ก็ะชิได้หญ่ช่งเช่นป้ายช่องเช่นเท่าดูดูดูเอาสบายดีใั่เนาะสบายดีสบายดีเนาะมาใหญ่เหู่วังนี้บบบนี้ปกติแต่ไปเหดอยู่พุ่นยังชิญใหญ่มาเหดอยู่พี่เบิร์ตบอกโอ้คนไปหาพุ่นโอ้ไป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 สบายครับไปนั่งก่อนได้ละโมไายคือกันพี่แองเว้ยมันห่อนเนาะนี่แหละพี่แองเลยบอลเหตุวังขั้วกินอ่าบอลทั้มาหากินพ่อมนี่เนาะ เพื่อนครัวได้หนิเนาะแมนบอโอ้สบายดีหนิเนาะเห็ดอยู่นี่โดดหนิน้่งยังแช่นินั่งน้องชาบ่อ่ะโดยพี่เราเงยเอ้าเมื่อนี้กาแฟพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเนาะหามาหาทางเอ่ยอุตส่าห์ด้ว่าเมื่อุตส่าห์เพิ่นปอานั่งนี่เนาะนั่งนี่แหละนั่งนี่แหละอือเอาเห็ดกินยังมาหนิโอ้ยกะอันนั้นเห็ดอัน กงน้ําไม้แกงน้ําไม้โดยแกงน้ําไม้เด้ยังยังได้อยู่หน่อยนึงเออแกงน้ํไม้แล้กเชียวกตักอันแกงให้แกงแกงไก่แกงไก่โดยถ้วยนึงั่นเออลูกมาแตุ่นแหละเอามาแต่ในเมืองนมาแต่ในเมืองบ่เนาะเอานั่นแหละกะบ่ได้มาหลายมื้อลเป็นจทางทีมงานเฮาได้เข้ามาอยู่บ่บ่ดบ่เห็นบ่เห็นบ่ตะลจก ตอนนนั้อืมเพราะว่าิเอฟซีก็ได้คอมเมนต์กันเข้ามาอยู่แลพี่น้องเลยว่าไปเยี่ยมทั้งเมลุซาเปเนเดอร์เนาะอ่ามาเป็นจังได้อ่าเอาผมกินนี่อ่ามาหอดผมกินนี่คือเห็นจมจมยั้งดินี่มันหอนมันเอาด้วยลำบากนี่แหละลำบากในได้ทีคือว่าได้แล้วเออได้ได้จะคิดจะไปกะไปกะเพิ่นที่พิ่นซี่ชื่อทีเนาะ ก็ะเฮงเติบแล้วเนาะได,ด้เลยได้ไปเทือนึงทรงเทือท่านี้แหละกะลูกไก่กับกหันกระเปญวกอยู่หนามนางขิดหอดไปทีใหม่จักเทือช่องชองเ<อ>ทือโดยเท่านั้นแหละเพราะว่ารถล่าง,งมันมีมันลำบากเมื่อนั้นก็ะคอไปเลยนางโม,น,งมน้องโม่เลยน้องโมเปิดไปไข่หันไข่นี้เออมีเเวลามม่อออ้้ยโันไกลเลยไไก่เด้จากทีใหม่ที่นเราหดอันนี้อีกนี่บอกผัดนี่อีกกะบาเต็มแล้วเอาลูกเอาเต่าลดพลปัตบุ <ใน S 1> ดี <ใน S 1> ด้เห <ใน S 1> ็นไหมเห็นจังนะ ขอน้ำเพิ่นนอ้ำเพิ่นแต่ว่ามันเต็มเหมืนบ่โดยเต็มแล้วรถลดไทลดห่างเพิ่นก็ได้หนาคือบที่ดอกจะไปได้ขอน้ำเพลินแตรถเต็มเบิดเต็มลูกเพลินด้ลูกเต่าเพลิ้พอมันไกลเนาะโดยก็อยากะว่าไิมอเติมน้ำมันให้ฉันพันกับอะไ้คือเก่าหม้ออะไรเอออะไรคือเดียวได้แต่มือเดียวมือนั่นแหละแต่มือเดียวโดยจะโดนแล้วแหละ แม่กับย่าซะก็ให้ลูกนั่นแหละลูกก็ไปอันดินนางชนเด้ลูกไปนั่นแหนะมันลูกก็ไปนะเพิ่นเพิ่นไปดินเพิ่นเด้ก็จะได้ไปได้ฮันจะช่วยโอกาสไปได้น้เพิ่นฮันอืมอัดไปโดยไปน้เพ่นนั่นแหละเออนี่รถพุ่นนี่นี่โอ้โนี่รถนั่งนี่แหละนั่งชนนี่แหละรถสาฝนโดยชนกระแม่นพ่นกระแม่นรองซื้อเด้รองซื้อโด้วยก็เลยแบบลำบากทำลำบากแบบว่ายากเนาะมันไก่เนาะ ก็เลยยาซะไปให้ลูกเขาเคิลูกไปเธอนึงแล้วแม่ก็ท่าน,นและยักเสียดจริงไดแ,แม่ก็ยักไปอยู่พุนความจริงนะอันนี้คือจมอยู่โดยยักไปแล้ว <จบ S 1> อยู่กับเลยนะกับดินเขาเลยจริงกับดินแม่เลยจ้ะนะอยู่กับเลยจ้ะนะในคนจริง่อยากไปอยู่ที่ไม่อยุดโดยอยากไปอยากไปเทิงแล้วอยากไปตเทิงแล้วเนาะ แต่ว e ่าเป็นไปบ่ได้เป็นเงินเป็นไปบัวได้ก็เงินเป็นไปบ่ได้แพท่งคนว้านนี้แต่บ่ฮู้ว่าแม่ว่าเท่าหฮ่นะบ่จ้าอะไรย่งนี้ย่งเพลงแต่นี้นะเรื่องยกตูบยกยังไปนี่แหละแม่บ่มีได้อยู่พุดนบ่มีได้มีแต่ดินกับน้ำของนหนก็บ่มียกไปที่ไม่อยู่แต่ไปบ่ได้เนาะบ่ได้ดูเงินมันอยู่กับเงินไม่มันไม่มีเงินขนว่าบบมีกับลวงบัวได้สองแสนเก้าบ่วสามแสนบ่วอย่างนั้นได้อยู่แพงบ่ยกไปนี่ มั่งโม้หรือเ่าเอาไปเบิดเลยนี่ใช่เนี่ยอันมากลูกนี่แล้วก็อันนี้ก็มากมากคือกันเบิดเนาะโยยกอันนี้นี่ยกอันนี้กับสังกะเียเลยอันนี้ติดกันอยู่แล้วโอ้โหติดได้ไลยนี่พี่ดองเลยดูเวิรก็ช่องเที่ยวเพิ่นได้อันนี้ก็เที่ยวนึงและอันนี้ก็เที่ยวนึงนี่งอันนี้ก็พนเที่ยวนึงและอันนี้เที่ยวนึ่งเป็นโซ่ดูมันลำบากไหมใช้เงินลา่แม่ว่าต้องได้จ้างเพิ่นนี่เนาะเป็นแม่บัวเท่าใดเออนั่นแหละพี่ดังเอ้าว่ามา บัดเห็นทั้งนัแม่เพ right? huh? ื่อนบัดเอาคือจมอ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 ยู่น uh> ี่บ่ไปแล้ว่าไปเข้าป่าก็ว่าไปผู้เดียวเดี๋ยวก็บอกกับลูกก็อายุแค่นี้แหละว่ามีที่แล้วก็ไปบ่ได้ว่าแม่เนี่ยมีที่แล้วไปบ่ได้บ่มีความสามารถไปเนาะอันมีเลยอายุไปนี่ใด้ใจกับเออการเชียหามือเนาะคันว่ามีผู้ต้นชงชาญกับไปได้ไปแล้วไปแล้วไปแลูกเออไปหนาเลยตัวนี้ป้าอะไบ่ได้เหมือน บ่แลบ่มีอยู่พุ่นนั้นบ่มีอยู่พุ่นบ่ได้มีบ่บ่มียงดีเลยอเตียงบ่มีลูกอยู่ทางไดเดินมาอยู่ทางอยู่ทางบ่ฮนเพิ่นนั่งคิดปาอันหมู่บ้านเดียวกันบ่นี่ได้แถวบ่ัดนี่แต่ว่าอพี่เนาะแล้วก็แม่ก็อยู่ทางเืองพุนเออแถวหมู่บ้านเดียวกันกับเขาเอ้ยผมอีพลเพิ่นนี่ล่ะว่าเออพี่น้องเอ้ยโอ้ไกเ้พี่น้องไกไกสําหรับคนบ่มีรถจักเนาะ มีเเคยมีจะคิดเม่นูมมีดม,มดนะ<า>คิดแล้วแม่ก็คิดหน่อยใจด้คิดได้คิดยงได้รถไปหันไปนี่ทำมา,มาหากินเนาะสาขาคายนันใคนี่ก็ดีใจฮะนะดีใจแล้วอันนี้เ,อเ่อแล้วนั่นก็มีหันอันนั่นก็มีหันมีมดแทนว่าเออเรมีไปเสื่องให้กับผลกับรถเกา่าผนก็ยังมีพอชิพอพอพอขี่อยูนะ่เนาะ เอพันธุ์เมทิติเก่ากับบอมีฮะเด้กใหม่กับบอมีฮะนะสมมติฮะนะไปใช่ไม่ใช่ไงยะโอ้ลำบากว่าผู้บุญวัฒนาพันธุ์มีแต่รถเก่าพันก็มีอยู่โดยแล้วพันก็ยังซื้อให้ยพันก็ยังซื้อให้โดยแต่ว่าผู้เป็นแม่นี่คือบ่เคยมีตั้งแต่รถเก่ากับบอมีรถใหม่กับบอมีเนาะบอไ่เคยมีเออไม่ใช่แล้วไม่นด้เลยะโอ้ยเนาะผู้ลำบากลำบากเลยแท้เี่ผู้ลำบากเนาะนี่มีสีิมีขีดไม่ได้นี่ รถที่เหมือนกับรถที่มันพ่นเอาให้อันนี้นะไหายอันนี้ฮันแม่ปูปลาเอาให้นั่นแม่น้องปูปลาโดยเอเพนโดยก็ยังบ่ได้น่ะฮัทคันบ่อแปลงเป็นแสนแปลงยังมั่นนะจานมาดูทวยมันนี้ยังเข้ามาเนี่ล้วโชวมนนี้ยัางในช่องย่างเออมันบิดมันเบี้ยวนะโดยต้องได้แปลงเนาะแปลงเป็นแสนให้ลูกเขาเละให้คุกกี้อืมคนเราให้ก็ยังบ่ได้อีกเนาะนไปจอดอย่างนีมันไปซื้อแล้วใส่ใส่นาัน นั่นก็ซ right ื mm. <To ik. S 1> <co> ้อแล้วเบื uh ้องนั bargain bargain. ้นนี่ก็ทางหน้าก็ซื้อแล้วแต่ยังที่ไปบุได้จานมันอยู่ในอีขัดิ่ต้องให้เพิ่นแปลงอี่มีรถจักกเลยใชมีเงินเติมน้ำมันเยอะกว่าแบบโอ้ยก็พอมีอยู่พอมีอยู่ก็เฮ็ดได้นี่เลยนี่มาโดยพักหนาเลยดอกไม้ดอกคลอกใช่หมดโดยไปอยู่ดินเถะนะท่านนะเฮ็ดคิดในใจแต่ว่าว่ามันจะคิดซื้อๆคนใดคิดแล้วก็เฮ็ดเถนะท่านนะอันนี้ห้าบก็ห้าบนี่ยบางคั้งแม่ก็เฮ็ดชวนอันนี้นี่ก็ได้กินอยู่วพักหนาก็ห้าบขดจักสิี่ขดเนาะจักสิขด พักอ <minutes> <um ีก <jogo> อันนี้แมงยังเห็ดได้คือหนามก็มีแล้วนะคือว่าเห็ดบะได้ต้องเห็ดได้หรือว่าคืออยู่พุ่นน่ะคืออ่าทีก็มีเนาะน้ำก็มี่แต่นางยังกับหนักขั้วนะคะก็เรียบร้อยแล้วหนักขั้วแล้วปะเลยแล้วแล้วอันน่ะหนักขั้วไปเห็ดโอ้กับบอเซียงไอเซียงบ่เพิ่นนั่นแล้วคุณยายจดีเพิ่นนั่นแล้วผูกผู้เชื้อที่ขั้วนี่คือเสาดินบ่เสาไม้ไม้ธรรมดาเน่ะเอาอย่างมั้นน่ะน้ำกระจับหรือว่าตอนาง โอตะนงโอ้ยครับพอดียาวชุดเลยแหละตะนา낭ยาวชุดแบบนี้เนี่ยคืออ่าน้ำก็มีแล้วนี่เขาไปปลูกผักนี่โอเคเลยไดมเนาะพอดีเลยที่ว่าดินนี่เป็นยังเขาจึงว่าบุมีความสามารถไปคือเขาต้องได้จ้างเขาเจ้าเอาหนาเฮือนไปเนาะเพราะว่าอย่พูดนะบุมีตูบเนาะบุ้มมียังจัะย่างหลุ่น ต้องในไงแต่ว่าคือในเรื่องสมมุิว่ามีรถมีลาใช้รถคือเบาแต่พิ่นได้บ่พี่นาะ้องพี่น้องคือใหญ่แท้นี่เนาะเพิ่นที่ว่าเพิ่นมาตอนนั้นเนาะน้อใช่รถไทยนี่รถไทยได้รถไทยิชิโน่คนรถไทยมาติชิโน่คนไหนนะบ่ยังมาได้พี่น้องเลยพอรถธรรมดาราทั้งสมมุิว่าเออเป็นรถทีมงานใช่เรถทีมงานนี่คือสี่ออกไปบ่ได้เลยพี่น้องเป็นรถใหญ่เห็นนะบ่ได้บ่ได้เท่นี้คันจำนวนนี้ได้เยอะนี่มั่งเธอมั่งเธอมั่งในไล่พี่น้องถ้ามั่งได้ แต่ว่าเฮาบ้าได้มากนี่รู้สึกว่ามันนิหยกเลยอยูยใ่ใส่กันเร็วแต่ประเภทแบบนี้ฮะอรั<ะ><ะ>บปนปานแล้วนี้เ <No. S 2> นาะนี้หูปนนี่แล้วนะอันนี้บริเวณใดอก<ะ>อันนี้ครอันนี้แป่นพ่นได้อันนี้ชงคืนพ่นนี่แ <c oughs> ป่นเชียวเนะี่ยเด้ตูกตัวนี้นี่พ่นกระโบมีกระด้นด้วยโดยโดยอันนี้บ่จมทุกจมยากอยู่นะคิดไปนี่แหละคิดไปแบบนี้เนาะนี่เนาะอืม เดนเด้ลูกคือบอมาบเห็นว่าเห็นหน้าเห็นตาทำกุ๊กกี้ยุ่มทำลูกอะลรเห็นยังม่วอายทั้งนั้นลูกเลยวะบาตาแล้ววะกับบอเชนวะเอเห็นแม่เอ้ยวะเห็นเด้่วะเด้เลยอเลยเอาเนาะกับ่าได้เข้ามาเนี่ยคือว่าเอาส้มซีไปอยู่พุ่นแล้วบันนี้ก็ได้ได้ที่ใหม่แล้วบอัชนสิเห็นกระได้ไปันเดิไปกะดีใจฉันยูพุ่นน่ะนําก็ใสสะอาดแล้วอยู่พุ่นเนาะ บักเพาว้ไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยก็ได้จมอยู่อ่าไปน้ําหมู่น้ําคูก็เพิ่นเนาะอ่าบ่คือรถเฮาบ่คือรถเฮาได้ต้มน้ํามันให้ก็โอ้ยมันบ่ได้เต็มแล้วเพิ่นว่ามื้อหน้าซะเด้อจังซั่นนะโยเฮาก็ว่าันบ่เป็นหยังก็วไปซะนก่อนก็ได้ตั้งแต่ซื้อที่มานี่ไปัเทือไป2เท่านั้นเทือจักเดือนเนี่ยผ่านมานี่โอ้มันก็ได้2เดือนนีแล้วล่ะว่า2เดือนไป2เทื่อโดยไป เฮ็ดได้เนาะอาวไซํานี้แล้วก็ลูกเฮาลไปบัดไปซื้อเด้ค่ะไปซื้อก็กเทื่อนึงไปน้ําไผแล้วว่า2 3แล้วพว่าห้องน้ําอันนั้นบ่แม่นห้องน้ําอันเจาะน้ํามอีกเนาะไปน้ําไผไปน้ําไผโอ้ยกบ่เสียงบ่เสียงเออมาเพิ่นมาก็ได้ไปนําเพิ่นอยู่เนาะอันนั้นยว่าาุให้น้องหนูอยู่ดีนี้ออ เพิ่งพาเพิ่นเลยไอ้ตนคือกันแหละให้ได้ได้อเฮยบ่มีหะนะต่ว่าช่วงนี้เพิ่นก็เบียกหลายเนาะโดนบ่ได้บัวแดงหน้าเพิ่นอ่าเพิ่นก็บ่ได้เข้ามาพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เบียกเพิ่นเออเพิ่นก็เบียกเพิ่นโดยกะคือตั้งแต่พุ่นแล้วเนาะบ่ได้มีผู้ใดเข้ามาเลยน้อยบอกอ่าคั่นว่าเอ้ยไปอยู่พุ่นก็คือสิมีอันน่ะทีมงานหลายอยู่เพราะว่านึงมากะโดยเขาอยู่พุ่นหมดเนาะเขาไปอยู่พุ่นบ่เด้โดย อยู่พ <No. S 1> no ุ่นเบิดแต่ว่าคือทางเฮาบัดเออคิดเห็นทางแบบว่า FC เพิ่นให้เข้ามาเยี่ยมเบิ่งเนาะว่าเป็นจังได๋หั่นน่ะก็เฮาก็เข้ามาพี่น้องให้ตั้งใจเนาะอ่าตั้งใจจะเข้ามาหาอยู่ก็พอดีเล้อล้วว่าถึงประสบแบบเดียวกับทาง FC เพิ่นบอกว่าให้ไปเยี่ยมแน่ว่าซั่นนะมื้อนี้ก็มาเยี่ยมเนาะมื้อนี้เนาะอ่าก็บ่ได้มีแบบว่าเออผู้ักผู้ใหญ่เพิ่นให้เป็นสะพานบุญให้ดอกแม่เอ้ยก็มีแต่ว่าเออยังลูกเอ้ยมาหาก่อนเนาะมาหาว่าเป็นจังได๋เรื่องคมอยู่คมกินวนี้น่ะ อ่าเขานำซัมปลาเพราะได้กินอยู่บ่อเดียวนี้จะต่พ่นน้ำมาให้แล้วกับแม่ก็ซื้อเองแน่ตอนนั้นก็หาโลซื้อเพิ่มซะนะซื้อเองพ้อมโดยเพราะว่า่ให้มันขาดเนาะโดยบ่ได้แล้วขาดนี่บัตรเดียวบ่ได้ลูกชามคนผู้ชายช้ำกินเก่งกินเก่งเนาะโดยเข้าที่หนึ่งกับเครื่องติบเลยเด้หนึ่งเป็นติบจันนาดูเอ้ยแล้วก็ซื้อเพิ่มไปเรื่อยๆก็ยังเครื่องนึ่งเขาผลมาให้กับพมาณดอกจ้าถูกลูกเต่ามาให้ก็ได้ Đồi, rồi đồi cả hai đi ừ, đó, cử, khổ, thân thân. cả nên đi để nó thì vào thằng ừ. người phần chôm dù cái để nó à, Năng dù lót phụt lệ ống người phần vào nhàng đi thì ừ. bà nó cái như này, nó mới à. dù bảo mà dù có nít lên nè men mà nó bay mất nè lùm mà nó hàn lùm phát bay mất nè cái à, cái mà nó hàn bay này nè cái này nó leo cái gì vậy nó bay mướt cái bay ຫມັດຄັກບັນແນ່ເນາະອືມຍັງຍັງຍັງຊິເອົາອີກລົມจักມື້ໃດບໍ່ຊາຍັງຊິມາອີກບໍ່ພຸ້ນນພນແັ່ນນີົນົດົລຸກມ ยันตูปน <olo> yeah. ั well. ้นม so ันปีนหลังกาเดียวกับคอมกุดกุดโดดแล้วว่ายตูปนี้สั่นนะอ่ายืดยืดยืดอันนี้หันเพราะว่าสั่นเบิร์ตเป็นบ่โดยตั้งเด้อเป็นเสาตั้งเนาะโดยนะครับมันไปไปครึ่งตัวนี้ครึ่งวัยแน่จังน้อยจักรีหอบไปเมื่อไรแล้วจักแล้วก็บ่รรจุงานอุ๊บขรังนี้ขึ้นอะนาเมก็ออกมาเองเป็นบ่โดยเออแล้วก็ฮักชาแพนอีกนี่ยันไปมีการฮักอีกอย่นี้เนาะทางจีซีกัได้อืมเนาะออดอาออด้ามีแต่ว่าพูดแน่ใช่เนาะ คือสมมติว่าไปมือนี่สามารถไปนอนได้บน่น,นี่นอนเลยนอนเลยใม่ติว่ามือนี่ไปเศร้าเนาะเอเอนั่นแหละคือสมสมติดได้คือไปเลยอยู่เลยลูกอยากอยากไปอยู่พุ่นอยู่แล้วเนาะโดย่อยากมาอยู่พี่แล้ว,ลวมันบ่พอแล้วเพราะว่าอันะนี้บ่แม่นที่เพราะว่าเดี๋ยวนี้ฮันเดอร์เดี๋ยวนี้หันเด่็กเอาตะกอนกี่บ่ได้ยินงยังเนาะอันนี้เดี๋ยวนี้จะเป็นอย่งไดรทามชุกค,คูคค่ชุกคนแถวนี้แหละมันมีสองคนแลว้ว ดินตอนนี้อาจจะของผลมาแล้วมาแล้วโดยให้งับง่ายไปทั้งอื่นคันนี้บนอยู่บนเช่าบนวันอันนี้ต้องให้นี้เนาะโดยเอาจจะเของดินคนนี้ไปแล้วสองคนต้องให้ไปเนาะบอกว่าเพิ่นเห็นเลยเออเป็นในโทรศัพท์นี่แหละผู้ว่ามีผูภรู้ใหญ่เพิ่นช่วยเนาะช่วยหันกับงับง่ายไปเพิ่นว่าคิมนี้บนโครงการอียังนี่แหละเพิ่นวันนี้เพิ่นชิมีโครงการเพิ่นลงขับรถจักรบ่รถจัก ครับดูจักร์พ่มาบอกรถใหญ่แน่คับดูจักร์ลดไงมาบอกโดยมันมีสองคนสามคนเด้แตมามาจดเนาะจดชื่อจดชื่อไปหมดเลยเด้แต่ละครอบครัวฮั่นแต่ละคนแม่ก็จดไปแล้วออกไปได้จะได้เดี๋ยวได้เนาะอ่าจะมีทีมไปทางแล้วดิคู่คนดูคู่คู่คู่ครอบครู่คนมาบอกฮั่นคนมาจดฮั่นเดี๋ยวนี้คนจดมาสองเทือแล้วก็เทือทีสามจะชิว่าจังได้เหรอนะนั่นเราบอกกันอยู่โอ้ยจะออกไปยุ่นี่เนาะเบื้องข้างแล้ว อยู่พ uh, ุ่นมัน <respuesta>. ส <fruit IEL> ิร่วงน้ําในอยู <out> <ti per laim neither> ่ได้พี่น้องเนาะลูกก็ถามเบงบ่นั่นบ่เชื่อก็ให้ได้คือลุงน้อยนั่นน้อยก็เพิ่นให้ออกบ่แล้วโอ้ยจดหมดแล้วเพิ่นมาหมดแล้วทุกครัวแล้วทุกครัวแล้วเนาะคิดไปอย่างนึงอีกคิดได้ว่ามาทันทีเป็นได้ให้ยักชช่วออกไปโอ้ยตายโลดสิไปจังได๋เด้ว่าคิดจังซั่นแเบรกบ่ได้เนาะแต่คันยางยังบ่แงเนาะคันซ่ํานี้คันอันเดียวอันเดียวอันนี้อันเดียวเดียวสิอันนี้หั่น màng là cả da sát, áo tôi đây áo đây cả áo áo đây là da, <laughs> nên phần tôi ngay tớp mà để để giúp những đấy nó phần phần là, là ba, đòn nó, no, may lang phần cả họ có nhang mà săn chắc quá, thì chỉ, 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 พาทดเอาสู้ๆแม่เอ้สู้ๆเด้อเนาะลูกเต้าไปทางไในเบิร์ดระบาดปุ่นปุ่นไปอาบน้ำเราเปล่าผัดพุ่นตลาดลูกพุ่นตลาดลูกโดยตลาดลูกมีอ่างน้ำในทางนอกฮะไปอาบอยู่ปุ่นบปล่าผัดก็ไปเอาน้ำอยู่ปุ่นแม่ก็ไปยุ่งมาเถื่อก็ไดระไรน้ำสะอาดความเป็นจริงที่ว่าน้ำมีก็คือชิบะได้ไปพุ่นเนาะเออนี่ยเด็กน้ำเนี่ยเอามาเลยชงกระตุกมากินเลยทั้งกินทั้งนาำ ม <iento> ันออกนี่กอกกันสะอาดเลยล้วบ่หันะหมูกินเฉแชวอยู่หมูกินดิเห็นหมูกินก็กินนําเขาเนาะอพี่น้องเอ้ยอาบ่เป็นหยังน้างยังอันนี้ก็ได้อืน้ํานองแต่มานั่งถ้วยจนแดงเนาะน้ําเด้อค่ะออบแดงีาแดงนีเนาะเออไปอยู่พุ่นน่ะจามแล้วบ่แล้วหั่นเนาะน้ํามันงามเนาะ มันมันงามน้ำสะอาดัวกกมีปลูกพักเขียวกลุ้มๆพี่้องเลยเพราะว่าเป็นเป็นที่ที่ว่าปลูกหันปูนี่ก็งามแถวหันมีแต่ว่าเอาจะใครไปอยู่ไววไว้เด้อเม่เด้อให้จังไรก็ได้เนาะมีแต่ว่าจังไดจังไดเนาะพอพี่้องทางบริจิตเองเนาะอ่ากะสีพัายามอ่าพวพันเนาะอ่าบึงว่าเป็นจังไลพี่รองเลยถ้าหาว่ามีงบเนาะอ่าในการแบบว่าเออขับเคลื่อนทั้งแมอ่าไปได้กะ จ๋าวิธีเนาะจ๋าวิธีเอาสิเป็นจังได๋ก็ได้เอ้ยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอาๆเบิ่งๆๆๆชื่อน้ำชื่อไหนเด้แม่เด้อพอได้ชื่อน้ำชื่อไนน้เย็นๆกินเนาะอ่าน้เป๊ปซี่น้อ่านั่นแหละเฮาก็บ่มีคือกันเฮาก็ได้น้อยๆบ่จิตอันนีเนาะบ่จิตบ่จิตบ่ตา ก็คืันเนืรผู้ใดก็คือกันพี่รองกใครก็วาว่าคือกันได้กระเริดกรตานะโดยแหงจะชุกโดยปัจนุบชิงใดเขาให้เอชิงนั้นใช่ถกพี่รองเลยนุ่เอาอนมาจงก็ได้ใช้ก็ได้ปออดยวยเนาะแน่ก็ดีใจยผู้ล้วเมื่อไาผู้เลดีใจเงินคำมีบุมีก็ดีใจเป็นแต่นากพอเละเป็นอไรอ่าในอัปเดตเห็นกับเอซเบิงเนาะว่าปัจจุบันนี้เป็นเรอุกใจเลยบุกใจ วุกใจเนาะอุกวุกอันนี้แหละอยากไปอยู่ที่ไม่อยู่แต่ว่าบุมีความสามารถเออเนาะพี่น้องเลยบุมีมันบุมีเงินสั่นนะเออใครทานบัว่าบุ๊มพม่ามันได้ปลาไหลบัวพมาาเนาะได้บลาไหลได้กระช่องเชื่อมชามเชื่มันมืดอี็อย่างเออเนาะขั้นชิมุดบ่กไข่ไก่นี่ชามหนุ่ยสิบพันหนุ่ยใหญ่นั่น หน e. <c ười> ่วยน้อยนูได้3,000หมดไปแล้วเด้บ่จิตขายอยู่เฮือนบ่ได้แพงไดหน่วยอน่ะ3อ่าหน่วย3,000ดอกหน่วย3,000กบ2หน่วยก5 0 0 0ละหน่วยละ3,000อ่าก็บ่ได้แพงดหน่วยเออซื้อนํา นี่กัลูกเต่าเอามาให้นี่การทุ่ยไรมือยุ่งไรมือเติบประหยัดเลยเถื่อละสามนุ้ยแล้วก็หากินเนื้อไม่อีกนะดีแล้วดีแล้วโอ้ยนี่ก็เชื่องไว้แน่ลูกเต่าเขแล้วเขาดิ้งหน่อยเขาต้มเขาย่างนะดูเนาะก็เชื่องไว้ขาดแคลนพี่ลองเลยอาหารการกินอยู่ในครอบครัวของแม่เนาะโดยที่แล้วแม่ผู้เดียวเรงนี้โดยโดยอ้อชุ่มๆด้วยแม่เด้อ ผู้ใดมื้อหน้าเดี๋ยวทั้งลูกทั้งเต้าสิมาใหม่เด้ออ่าโอกาสหน้าพี่น้องเอ้สิมาหาทางนาแม่เพิ่นใหม่ตนี้ก็กําลังกุมอุกุมใจอยู่แต่ก็อดเอาเนาะอ่าบ่บ่ได้ทั้งือทั้งทีมื้ออื่นด้ซะโดยบางทีมื้ออด้ซะเป็นไปได้เนาะเออสรุปแล้วคือ่รถล้างอ่ะลูกยังบ่ทันเห็นที่ของแม่เด้นี่ด้บ่อยู่วันใดเด้มันลําบากทํามาหาไปมันยากนบ่มีรถบ่มีลงซั่นนะไปมันจังได๋ก็มีแม่เอ้ยอยากได้อยู่บ่ ครับเป็นอยู่บ่ล่ะเป็นเป็นเนาะเป็นเป็นแล้วเหตุได้มันเคยมีจากเถือบ่เคยมีจ้าเออโดยโดยอีกเชื้อโมคนอื่นบ่มีแล้วมีอีกเนาะมีแล้วมีอีกโดยคือทางแมย์นี่ส์ทางเมย์บ่เคยมีจักเถื่อบ่เคยมีคือว่าจะเกิดมาในชีวิตจังสั้นจะงครับเป็นค่ะครับเป็นไปอยู่นลำคนแบบแบบเหตุการณ์นลำพิ่น แล้วผลใส่ไปหั่นเป็นนี้ก็ต้องเฮียนก้อนนะนะประมาณชี้ห้มื่นก็แม่ก็เป็นแล้ววังหั่นเป็นอย่างเป็นเช้าเป็นเช้าหั่นเจ็ดเจ็ดเจ็แปดหั่นเออดีแล้วดีแล้วบ่มีแล้วแล้วก็แล้วบันนี้อืมบุญแล้บเลยเนาะไปใส่กมีที่นี่เออโดยเอ้าแม่เอ้ยพูดแล้วอ่าจังใดก็ขอให้บุญวาสนามีคือบ้านคือเมืองหมู่เด้อแม่เด้ออ่าสาธุสาธุเนาะอนสบายดีเลยมะสบายดีสบายดีพี่น้องเลยอ่า เอาโอเคพี่รองเลยจังได้จังใดเนาะทางบัจจิตเองกับบอสเซนคือสิได้ขอตัวเดินทางไปเบียกต่อพี่รองเลยยังสิไปหลายพอนอยู่เนาะจังไดก็ขอให้เอฟซีเบอร์สกูทุกคนอยู่ดีไม่แห้งเนาะพิสตาประกันได้ก็ใหเอฟซีคอมเมนต์กันเข้ามาที่เตือนได้เนาะเพรพี่รองเลยกับทางบัจจิตเองกับชิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเนาะมีอย่างกระบอกบัจจิตในเด้อเนาะเพรพี่รองเลยในบอสักพูเน่ก็ได้เอาสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง